สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodeAtNote ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาสอนการกำหนดค่าสีในภาษา HTML กันนะครับ ในการกำหนดค่าสีนะครับในภาษา HTML นะครับ เราสามารถกำหนดค่าสีได้หลากหลายวิธีครับ ตัวอย่างแรกเลยนะครับ การกำหนดค่าสีโดยใช้ color name หรือก็คือชื่อสี คือการกำหนดค่าสีด้วยการพิมพ์ชื่อสีเข้าไปตรงๆเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราต้องการสีแดงก็จะใช้คำว่า red สีเขียวก็จะใช้คำว่า green สีน้ำเงิน blue สีทอง gold สีม่วงนะครับก็คือ violet แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเขียนโค้ดนะครับ ในการกำหนดพื้นหลัง background color แล้วก็ตามด้วยชื่อสีเลยนะครับในตัวอย่างก็จะเป็นพื้นหลังสีแดง พื้นหลังสีเขียว พื้นหลังสีน้ำเงินประมาณนี้เลยนะครับ การกำหนดค่าสีแบบที่ 2 ครับ ก็คือการกำหนดโดยใช้ RGB ครับ ก็คือค่าสี โดยค่าสีนะครับ RGB ก็คือค่าสีแดง แล้วก็ค่าสีเขียว ค่าสีน้ำเงินมาผสมกันนะครับ โดยรูปแบบการใช้นะครับ ก็จะเป็นคำว่า RGB ตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าของสีแดง ตามด้วยค่าของสีเขียว ตามด้วยค่าของสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปิดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีค่าตั้งแต่เลข 0 ไปจนถึงเลข 255 นะครับ โดยตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการกำหนดค่าสีแดงนะครับ ก็จะเป็น RGB 255 ลูกน้ำ0ลูกน้ำ0แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นค่าของสีแดง ในส่วนของสีเขียวครับ ก็จะเป็น RGB ค่า0ลูกน้ำ255 ลูกน้ำ0นี่เลยครับ ก็จะเป็นค่าของสีเขียวนะครับ ต่อมาครับก็คือค่าของสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็น RGB 0 ลูกน้ำ0ลูกน้ำ255 แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นค่าของสีน้ำเงิน ในส่วนของโค้ดนะครับ เราก็จะใช้คำว่า RGB กำหนดเข้าไปเลยครับ แล้วตามด้วยวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าของสีแดง ค่าของสีเขียว แล้วก็คือค่าของสีน้ำเงิน แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็จะมีการกำหนดพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับ สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงินเลยนะครับ ต่อมาครับก็คือการกำหนดค่าสีนะครับ โดยใช้ hex นะครับ hex ก็คือการกำหนดค่าสีโดยใช้เลขฐาน 16 นั่นเองนะครับ ในรูปแบบการเขียนนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการเขียนก็คือมีนำหน้าด้วยการใช้ตัว sharp นะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขฐาน 16 นะครับทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็คือ R R G G B B แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง R R G G B B คืออะไรนะครับ ก็คือโดย R R นะครับก็คือสีของสีแดง G G ก็คือสีเขียว B B ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ซึ่ง R R G G B B นี่ก็คือตัวอักษร 2 หลักเนี่ยครับ มาจากเลขฐาน 16 นะครับ ก็คือมีค่าตั้งแต่ 00 ไปจนถึง FF นั่นเอง ซึ่งก็คือในเลขของฐาน 16 นะครับ จะมีค่าตั้งแต่ 0 ไปจนถึง F นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าตรงกันระหว่าง 0 ถึง 255 นั่นเองนะครับ ในการกำหนดแบบ RGB นะครับ ก็จะเทียบเท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างการกำหนด RGB กับการกำหนดด้วย Hex นะครับ ในการกำหนดเป็นสีแดงนะครับ เราจะใช้ RGB นะครับ ตามด้วย 255 ลูกน้ำ0ลูกน้ำ0แบบนี้ใช่ไหมครับ จะเทียบเท่ากับการกำหนดด้วย Hex นะครับ ก็คือเลขฐาน16 ก็คือ sharp FF 00 00 แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของสีเขียวครับ จะเป็น RGB 0 2 5 5 0 ใช่ไหมครับ เทียบเท่ากับการกำหนดแบบ Hex ครับ ก็คือ sharp 00 FF 00 แบบนี้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือสีน้ำเงินนะครับ การจะใช้ RGB ก็จะเป็น RGB 0 0 2 5 5 ใช่ไหมครับ จะเทียบเท่ากับการกำหนด Hex ก็คือ 0000 FF แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในการเขียนโค้ดนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้การกำหนด CSS background color ตามด้วยเลขฐาน 16 แบบนี้ได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับก็คือการกำหนดสีแดงนะครับ ก็จะเป็น sharp FF 0000 ครับกำหนดสีเขียวครับก็จะเป็น sharp 00 FF 00 นะครับ การกำหนดสีน้ำเงินครับก็จะเป็น sharp 0000 แล้วก็ FF แบบนี้เลยนะครับ ก็คือการกำหนดค่าสีด้วยเลขฐาน 16 นะครับ ตัวต่อมาครับก็คือการกำหนดค่าสีด้วย HSL นะครับ HSL คืออะไร HSL ก็คือย่อมาจาก Hue Saturation Lightness นะครับ Hue ก็คือเนื้อสีนะครับ ส่วน Saturation ก็คือความอิ่มตัวของสีนะครับ Lightness ก็คือความสว่างนั่นเองนะครับ โดย Hue นะครับก็คือค่าของเนื้อสี ซึ่งสามารถจะระบุได้ตั้งแต่เลข 0 ไปจนถึง 359 นะครับ โดยที่เลข 0 ก็คือสีแดงนะครับ 120 ก็คือสีเขียวนะครับ และ 240 ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ในส่วนของ saturation ครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของความอิ่มของสีนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มลดเนื้อสีได้ว่าเราจะใส่สีลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือถ้า 100%เนี่ยหมายถึงใส่สีนั้นแบบเต็มที่ 100%เลย แต่ถ้า 50%นะครับจะหมายถึงจะมีสีเทาปะปนอยู่ประมาณ 50%ครับ ส่วนถ้าเป็น 0%เนี่ยหมายถึงจะเป็นสีเทาไปเลยนะครับ ในส่วนของ Lightness ครับก็คือเปอร์เซ็นต์ของค่าความสว่างของสีนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าเราจะเอาสีขาวหรือสีดำเนี่ยผสมลงไปในเนื้อสีนั่นเองนะครับ โดย 0%นะครับหมายถึงไม่มีความสว่างเลยจะเป็นสีดำนะครับ ส่วน 50%นะครับหมายถึงสว่าง 50% ไม่มืดก็ไม่สว่างอยู่ระดับปานกลางปานกลางนะครับ ส่วน 100%นะครับหมายถึงสว่างเต็มที่หรือก็คือสีขาวไปเลยนะครับ ในตัวอย่างนะครับเราจะมีการใช้HSL ในการกำหนดสีพื้นหลังนะครับ ในส่วนของการกำหนดสีตัวข้อความแรกนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ โดยกำหนดเป็น เนื้อสีเป็น0นะครับ มีการกำหนด saturation เป็น 100 ก็คือใช้ ความอิ่มตัวของสีแดงเนี่ย 100%เลย แล้วก็ lightness เนี่ยกำหนดเป็น 50%แบบนี้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นในการกำหนดสีน้ำเงิน น้ำเงินนะครับก็จะเป็น 240 ใช่ไหมครับ แล้วก็กำหนด saturation เป็น 100%ก็คือใช้ ความอิ่มตัวของสีนี่เป็น 100%เลย แล้วก็ lightness เป็น 50%เหมือนกันครับ ตัวสุดท้ายครับก็คือการกำหนดสีเขียวใช่ไหมครับ สีเขียวก็คือ 120 นะครับ แล้วก็ใช้ saturation เป็น 100% lightness เป็น 50%แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ coding กันเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ครับเป็น 13 color ครับ แล้วก็ HTML นะครับ ทำการประกาศโครงสร้าง HTML5 กันเลยครับ HTML colon 5 นะครับ แล้วก็ enter ลงมาเลยนะครับ กำหนด title นิดนึงครับ เป็นเรื่องของ HTML5 เบื้องต้นนะครับ ขีดในเรื่องของ color นั่นเอง นะครับกำหนดหัวเรื่องครับ เป็นเรื่องของการกำหนด ค่าสีใน ภาษา HTML นะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้นิดนึงครับ โอเค เมื่อทุกคนทำการเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนทำการเปิดไฟล์นะครับ ด้วยการคลิกขวาที่ไฟล์ Open with Live Server เลยครับ ก็จะแสดงผลข้อความได้ประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ เรามาดูตัวอย่างแรกเลยครับ ก็คือการกำหนดค่าสีนะครับ ด้วยชื่อสีก็จะเป็น color name ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนทำการ ประกาศแท็ก p มาสักหน่อยครับ แสดงคำว่า HTML นะครับ ตัวที่2ครับเป็น CSS ตัวที่3ครับเป็น JavaScript นะครับ ทดลองใช้การกำหนดค่าสีด้วยชื่อสีนะครับ เราอาจจะใช้เป็น style แบบนี้นะครับ attribute style เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นในเรื่องของ border นะครับ ก็คือการกำหนดขอบแล้วกันนะครับ เป็นขนาด 3 พิกเซล เป็นรูปแบบของเส้นทึบนะครับ แล้วก็กำหนดเป็นเส้นสีแดงแล้วกันนะครับ ตัว 2 ครับ CSS นะครับก็ style เท่ากับ border นะครับ3 pixel solid แล้วกำหนดเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ ตัวที่ 3 ครับก็จะเป็น style border นะครับ 3 px solid แล้วก็อาจจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับ แบบนี้ครับก็คือเราสามารถที่จะกำหนดสีนะครับของเส้นขอบแบบนี้ได้เลยนะครับ โดยการกำหนดด้วยการใช้ชื่อสีนั่นเองนะครับ เราก็อาจจะมีชื่อสีมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กันเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้อาจจะใช้แค่ red green blue นะครับ ในการกำหนด สีให้กับตัวเส้นขอบนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ครับ ขีดเส้นใต้นิดนึงด้วย HR นะครับ อาจจะเป็นการกำหนดค่าสีนะครับ ด้วยการใช้ RGB นะครับ RGB โอเค แล้วก็ อาจจะเป็นการใช้ H3 แล้วกันนะครับ ขนาดตัวอักษร H3 แสดงว่า HTML H3 CSS นะครับ H3 JavaScript นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ ก็จะแสดงข้อความได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ครับเราจะมาทดลองการกำหนดค่าสีด้วย RGB กันเลยนะครับอาจจะเป็นการกำหนด สีตัวอักษรแล้วกันครับ ก็จะเป็น style color นะครับ โอเค แล้วก็เป็น RGB นะครับ ใช้ RGB แบบนี้เลยนะครับวงเล็บเปิดปิด ถ้าจะเป็นสีแดงนะครับก็จะเป็น 255 ใส่ 0 ใส่ 0 แบบนี้ใช่ไหมครับ ตัวที่ 2 ครับ ก็จะเป็น color เป็น RGB วงเล็บเปิดปิดใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น 0 255 แล้วก็ 0 ใช่ไหมครับ ตัวที่ 3 ครับจะเป็นcolor เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น RGB ใส่ 0 ใส่ 0 แล้วก็ 255 นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ แล้วก็จะได้สีตัวอักษร แบบนี้เลยใช่ไหมครับก็ตามที่เราใช้ RGB ในการกำหนด สีเข้าไปนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ตัว RGB นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานตัว อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็น RGBA ครับ RGBA คืออะไรนะครับ RGBA ก็คือ A เท่ากับนะครับ alpha อีกนะครับ ก็คือ ความโปร่งใสของสีนะครับ มีค่าตั้งแต่ 0 นะครับ ไปจนถึง 1 เลยนะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างของการใช้ RGBA กันเลยนะครับ ก็จะมาประกาศ ตรงนี้เป็นตีเส้นคั่นก่อนนะครับ เป็น HR นะครับเสร็จแยกหัวข้อนะครับ แล้วก็ อาจจะประกาศ H1 นะครับ เป็นเรื่องของ RGBA นะครับ ก็คือใช้ Red Green Blue Alpha นะครับ โอเค แล้วก็จะมาใช้ H3 เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็น HTML นะครับ H3 CSS H3 JavaScript นะครับ โอเค มาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ ก็สามารถที่จะแสดงข้อความได้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกำหนด สีของตัวอักษรเป็นแบบ RGBA กันดูนะครับ ก็ style color นะครับ ก็จะเป็น RGBA แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเอาเป็นสีแดงครับ 255 เป็น 0 เป็น 0 ใช่ไหมครับ ซึ่งการกำหนด RGBA จะมีอีกหนึ่งพารามิเตอร์ครับ ก็จะเป็นลูกน้ำแล้วก็ตามด้วยค่า 0 จนถึงค่า 1 นะครับ ซึ่งจะเป็นค่าทศนิยมนะครับ ซึ่งผมอาจจะเป็นสักความโปร่งใสความโปร่งใสของสีเนี่ยผมอาจจะเป็นสัก 50% ก็จะเป็น 0.5 แบบนี้เลยนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันครับ จะสังเกตว่าสีแดงนะครับ ก็จะมีสีที่ใสขึ้นใช่ไหมครับ ก็จะเป็นอีกเฉดสีหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเรามีการใช้งานตัวอัลฟาความโปร่งใสของสีเข้าไปนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ โอเค เรามาดูตัวที่ 2 กันต่อเลยครับ ก็จะเป็น Style Color RGBA ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น สีเขียวนะครับ ก็จะเป็น 0 255 0 ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามมาอีกหนึ่งพารามิเตอร์เป็นของอัลฟาครับ ก็จะเป็น 50% เหมือนกันครับ 0.5 นะครับ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันเลยครับ ก็จะดูเฉดสีนะครับ ก็จะดูสว่างขึ้น กว่าตัวข้างบนใช่ไหมครับ ที่เป็นสีเขียวปกติเลยที่จะมีการกำหนดอัลฟาเข้าไปนะครับ ตัวสุดท้ายครับ เราก็จะเป็น Style Color นะครับ RGBA นะครับ ก็จะเป็น สีน้ำเงินก็จะเป็น 0 0 แล้วก็ตามด้วย 255 ใช่ไหมครับ แล้วก็ค่าอัลฟาครับ ก็จะเป็น 0.5 นะครับ 50% เหมือนกัน เรามาดูผลลัพธ์กันครับ ผลลัพธ์ก็จะดูเฉดสีนะครับ สว่างขึ้นกว่าตัวการกำหนดสีน้ำเงินแบบปกติใช่ไหมครับ เมื่อเรามีการใช้งานตัว RGBA Alpha เข้ามากำหนดเพิ่มเติมนะครับ โอเค แล้วก็ในเรื่องของการกำหนด RGB นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ขีดเส้นคั่นไปก่อนนะครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างต่อมานะครับ เราจะมาการกำหนดค่าสีด้วยค่า hex ก็ครับก็คือเลขฐาน 16 นั่นเองนะครับ ให้เราใช้ h3 เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะเป็นคำว่า HTML h3 CSS นะครับ h3 JavaScript นะครับ โอเคแล้วครับ แล้วก็ทดลองกำหนดสีตัวอักษรด้วย style color นะครับ แล้วก็เลขฐาน 16 นะครับ ก็จะเป็น sharp ขึ้นต้นก่อนใช่ไหมครับ เราจะกำหนดเป็นสีแดงแล้วกันครับ ก็จะเป็น sharp ff 00 00แบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับก็จะเป็น style color ตามด้วยค่าฐาน 16 นะครับ ก็จะเป็น sharp อาจจะเป็นสีเขียวครับอันนี้ 00 ff 00 นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวเลย ต่อมาครับ style color sharp ใช่ไหมครับ สีน้ำเงินก็จะเป็น 00 00 ff แบบนี้เลยนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันครับว่าเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมX นะครับ โอเค จะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง ตามที่เราได้กำหนดเลยด้วยเลขฐาน 16 แบบนี้เลยนะครับ คือค่าของ hex นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขีดเส้นคั่นนิดนึงครับ ต่อมาครับ เราจะกำหนดค่าสีด้วย HSL นะครับ หรือ Hue Saturation Lightness ใช่ไหมครับ ทดลองใช้ H3 เหมือนเดิมครับ H3 H3 นะครับกำหนดคำเดิมนะครับก็คือ HTML แล้วก็อาจจะเป็นbackground แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการกำหนดพื้นหลังแล้วกันนะครับ ก็คือ style background color อาจจะเป็นในการกำหนด HSL หรือ Hue Saturation Lightness นะครับ จะเป็น HSL แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดปิดใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็นค่าสี ซึ่ง0นะครับก็คือค่าสีแดงใช่ไหมครับเราจะเป็นค่าสีแดงก่อนนะครับ saturation ความอิ่มตัวของสีก็จะเอาเป็น 100% ไปเลยนะครับ แล้วก็ lightness นะครับก็คือความสว่างใช่ไหมครับ ก็เป็น 50% แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ โอเค เรามาดูกันผลลัพธ์กันก่อนนะครับ ก็จะเป็น กำหนด HSL นะครับ ก็จะเป็นเฉดสีแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ เปลี่ยนตัว saturation ตรงนี้นะครับ ให้มีค่าที่แตกต่างดูนะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ มาดูว่าความ อิ่มตัวของสีนะครับ ถ้าเป็น 60% นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น 20% นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันครับ จะสังเกตว่ายิ่งค่าลดลงตรง saturation นะครับ ถ้ายิ่งค่าลดลงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย จะยิ่งมีสีเทานะครับ เข้ามาปรับปนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ โดยถ้าเรากำหนดเป็นสีดำเลยเนี่ย สีเทาเลยเนี่ย ก็จะเป็น 0% แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็น 0% ก็จะเป็นสีเทาเลยนะครับ ก็จะเป็นค่าของความหนาแน่นของสีนะครับ ก็จะเป็น 0% ก็ไม่มีความหนาแน่นเลย ก็จะเป็นสีเทา 20% นะครับ ก็จะเป็นสีเทาปะปน 20% นะครับ 60% นะครับ ก็คือค่าของสีแดงเนี่ยมีเนื้อสีอยู่ประมาณ 60% ส่วน 100% เลยก็คือ มีเนื้อสีของสีแดงเนี่ยเต็มที่ 100% เลยนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับของการกำหนด saturation นั่นเองนะครับ ต่อมาครับอาจจะเป็นH3 ครับในเรื่องของ การกำหนดพื้นหลังเหมือนเดิมครับ เป็นแสดงข้อความเป็น CSS นะครับกำหนดพื้นหลังเป็น อาจจะเป็นสีเขียวบ้างนะครับ ก็เป็น SSL นะครับ แล้วก็เป็นสักสีเขียวจะเป็น 120 ใช่ไหมครับ แล้วก็ สมมุติว่าเราเอา ความหนาแน่นของสีเนี่ยเป็น 90% แล้วกันครับ แล้วก็ ความสว่างนะครับเป็น 50% นะครับ แบบนี้เลย ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเอาเป็น 100% เลยก็ได้ครับ 100% นะครับ จะสังเกตว่าถึงเราใช้เป็นสีเขียวก็จริงใช่ไหมครับ แต่เราใช้ตัวของ Lightness เนี่ยเป็น 100% เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นสีขาวไปเลยนะครับ ผมจะลองเป็นลดให้นะครับ เป็น 80 90 ก่อนครับ 90 80 70 ใช่ไหมครับ จนถึงขั้น 20 แล้วก็ 0 ไปเลยครับ ก็ มาดูผลลัพธ์กันนะครับ สังเกตว่าในตัวของการใช้ Hue Saturation Lightness นะครับ ถ้าเรากำหนดตัว Lightness เนี่ย 100% เลยเนี่ย ก็จะเป็นสีขาวไปเลยใช่ไหมครับ ดังตัวอย่างนี้เลยนะครับ แต่ในส่วนของยิ่งเรากำหนดเปอร์เซ็นต์น้อยลงเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีสีขาวเนี่ย บวกเพิ่มเข้าไป น้อยลงมากยิ่งเท่านั้นนะครับ จะสังเกตว่าพอ 90% เนี่ย ก็จะเป็นสีที่ดูเฉดสีสว่างขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนจะมาถึงตัวอันนี้อาจจะเป็น 50% ก็ได้นะครับ 50% เมื่อตัว 50% เนี่ยจะสังเกตว่าเนื้อสีเนี่ยค่อนข้างที่จะ คงที่เลยใช่ไหมครับ แต่พอ ค่าที่น้อยไปกว่า 50% เนี่ยก็จะเป็นเฉดสีเข้มแล้วครับ ก็มีสีดำปะปนขึ้นสูงขึ้นจน 20% เนี่ยโอ้โหเป็นสีเขียวเข้มเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ 0% เนี่ยเป็นสีดำไปเลยนะครับ ในส่วนของการกำหนดค่า Lightness นะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างของการใช้งานตัว HSL นะครับ ทั้งตัว Hue นะครับ ซึ่งจะเป็นค่าพารามิเตอร์แรกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเฉดสีนะครับ 0 ก็คือสีแดง 120 ก็คือสีเขียว นะครับ ในส่วนของตัวที่3อีกสักตัวนะครับ H3 เป็น JavaScript ใช่ไหมครับ ก็จะ ตัวหนึ่งก็จะเป็น background color เป็น HSL นะครับ มีค่าเป็น 240 ก็คือ สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ความหนาแน่นของสีเนี่ยเป็น 100% นะครับ แล้วก็ ความสว่างเป็น 50% นะครับ ก็จะได้สีน้ำเงินแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ดูตัวอย่างครับนี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ เราสามารถปรับแต่งทั้งตัว saturation ครับ แล้วก็ตัว lightness นะครับ ตามความต้องการของเราเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นออกสีม่วงๆเลยใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะ custom สีได้ มากมายเลยนะครับ โดยการใช้ Hue Saturation Lightness นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของโทนสีน้ำเงินนะครับ เราสามารถที่จะปรับตัว saturation และก็ lightness นะครับ ให้มีสีที่แตกต่างเฉดสีที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวผมมีการขีดเส้นคั่นนิดนึงนะครับ ก็คือ HR โอเค ซึ่ง HSL นะครับ มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งให้ใช้งานครับ ก็คือ กดหัวข้อก่อนนะครับ ก็คือ HSLA หรือ Hue Saturation Lightness Alpha นะครับ มีการกำหนดค่า Alpha เพิ่มเข้ามาด้วยอีกค่าหนึ่งด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็คือ เราประกาศข้อความก่อนครับ h3 HTML นะครับ แล้วก็ h3 เป็น CSS นะครับ h3 เป็น JavaScript นะครับ โอเค ก็จะแสดงข้อความปกติเลยใช่ไหมครับ แล้วก็จะทดลองใช้งานตัว HSLA กันเลยนะครับ ก็ใช้ในการกำหนดพื้นหลังเหมือนเดิมครับ Style Background Color นะครับ colon แล้วก็ตามด้วย HSLA นะครับ เติมไปอีก 1 ตัวก็คือ A นั่นเอง HSLA นะครับวงเล็บเปิดนะครับทดลองกับสีแดงครับก็คือ 0 นะครับ แล้วก็ค่า saturation เป็น 100% นะครับ brightness 50% นะครับ แล้วก็ค่า alpha หรือความโปร่งแสงนะครับ เป็นสัก 50% ก็คือ 0.5 นั่นเองนะครับ เราไปดูผลลัพธ์กันครับ ก็จะเป็นเฉดสีนี้เลยนะครับ ทดลองกับ 2 สีอีกสัก 2 ข้อความนะครับ ก็คือ style background color นะครับ เป็น HSLA นะครับ เอาเป็นสีเขียวนะครับ คือ 120 นะครับ แล้วก็ 100% saturation นะครับ brightness 50% ส่วนค่า alpha ก็เป็น 0.5 แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเฉดสีแบบนี้เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ เป็นเฉดสีน้ำเงินนะกันนะครับ ก็จะเป็น background color HSLA นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นค่าสี204 240 ใช่ไหมครับ แล้วก็ saturation 100% นะครับตัว brightness นะครับ 50% แล้วก็ค่า alpha ก็เป็น 0.5 แบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้เฉดสีประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัว HSLA เนี่ยปรับแต่งสีนะครับเฉดสีได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มากขึ้นกว่าการใช้ HSL ปกติอีกนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับ ก็จะมีการใช้งานแบบการกำหนดชื่อสีเลยใช่ไหมครับ แล้วก็การกำหนดค่าด้วย RGB ครับ ซึ่ง RGB ก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือเป็น RGBA ใช่ไหมครับ มีการเพิ่มค่าของ alpha เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดสีด้วยค่า hex ครับ หรือเลข36 นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ มีการกำหนดค่าสีด้วย HSL หรือก็คือ Hue Saturation Lightness ใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือในส่วนของ HSLA หรือ Hue Saturation Lightness Alpha เพิ่มเติมเข้ามาให้ใช้งานด้วยนะครับทีนี้นะครับให้ทุกคนนะครับทำการเปิดเว็บขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ทดลองพิมพ์ Google เลยครับ google.com นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า HTML color code นะครับ HTML color code กด enter ครับ โอเค ก็จะแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ ก็คือเว็บ HTML color code นะครับ คลิกเข้าไปเลย ในเว็บนี้นะครับก็จะมีให้เล่นนะครับ หลากหลายเฉดสีเลยใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะดูตัวเฉดสีต่างๆที่ต้องการนะครับ แล้วก็จะมีชื่อสีนะครับ มีส่วนของเลขฐาน 16 แล้วก็มีในส่วนของ RGB ใช่ไหมครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ เว็บนี้ก็แนะนำให้ลองทุกคนลองไปเล่นดูนะครับ ผมลองเอาสักอันนี้แล้วกันนะครับ โอเค ผมว่าผมอยากได้เฉดนี้ผมก็เลื่อนมาใช่ไหมครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ตรงนี้ เป็นสีน้ำเงินแบบเทาๆใช่ไหมครับ ในตัวผลลัพธ์นะครับ ก็จะมีเลขฐาน 16 นะครับ ก็คือ hex นะครับ มีค่าของ RGB แล้วก็มีค่าของ Hue Saturation Lightness อย่างนี้ให้ไปกำหนดได้เลยนะครับ ก็แนะนำเว็บนี้เลยนะครับ ก็คือเว็บ HTML Color Code นะครับ เดี๋ยวเราทำการจดไว้ด้วยนะครับ ก็คือ นี่ let me นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า HTML color code ใช่ไหมครับ แล้วก็เว็บนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนไปแนะนำเล่นสีกันเลยนะครับ ก็สรุปประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการกำหนดค่าสีในภาษา HTML นะครับครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในหัวข้อถัดไปครับ